ASIA GRAND HOME พลัสบริการออกแบบและสร้างบ้านน็อคดาวน์โครงสร้างเหล็กที่มีมาตรฐาน ทนแรงแผ่นดินไหวได้สูงมาก รับประกันคุณภาพ ใช้เวลาในการก่อสร้างรวดเร็วทันใจ พร้อมเข้าอยู่ภายใน 3-6 สัปดาห์ เราออกแบบบ้านเพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท บ้านน็อคดาวน์สไตล์ล้านนาร่วมสมัย สไตล์ญี่ปุ่น สไตล์ลอฟต์ และอีกมากมายให้เข้ากับคอนเซปต์ของคุณ บ้านทุกหลัง เราออกใบรับประกันโครงสร้างเหล็กถึง 5 ปีเต็ม และบริการหลังการขาย 1 ปี ตรวจสอบและดูแลควบคุมการก่อสร้างทุกขั้นตอน โดยสถาปนิกมืออาชีพ เพื่อให้คุณได้รับบ้านที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน เราใส่ใจทุกรายละเอียดของบ้าน ASIA GRAND HOME พลัสเราเป็นผู้สร้างบ้านในฝันของคุณ และใครหลาย ๆ คนให้เป็นจริง รับประกันคุณภาพได้มาตรฐานในราคาที่เอื้อมถึง
ก็ส่วนตัวได้ยินข่าวที่แผ่นดินไหวที่เชียงราย แล้วก็คิดว่า ระบบบ้านแบบนี้น่าจะรองรับตรงปัญหาตรงนี้ได้ ก็เลยเลือก รูปแบบของบ้านน็อคดาวน์ โครงสร้างที่เป็นเหล็ก แล้วก็รูปแบบของบ้าน โดยใช้สอยความรวดเร็วในการสร้าง แล้วก็ ดูมันเข้ากับตัวเองมากด้วยครอบครัวก็ชอบแบบนี้ครับ ค่อนข้างตรงนะ แล้วก็ สำคัญคือ ทางบ้านครอบครัวเนี่ยชอบสไตล์นี้แบบนี้ เพราะหนึ่งนี่ผมชอบสไตล์แบบ บ้านยกพื้นสูง รู้สึกเหมือนชอบเหมือนบ้านสมัยโบราณประโยชน์ใช้สอย มันเยอะดี ใช้ได้คุ้มค่าพื้นที่ ครับผม ก็รู้สึกสบายใจนะ เพราะว่า คุณนุเองแกก็ตอบคำถามได้ชัดเจน เกือบทุกข้อที่สงสัย ถ้าอันไหนที่เขาตอบไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้เขาจะมาอธิบายมาช่วยแก้ปัญหาให้ในการ ที่จะสร้างบ้านสักหลังนึงอยู่กันนานๆหลายๆปีเนี่ย แกก็ให้คำตอบให้ คำอธิบาย ได้เกือบทุกเรื่อง ก็ค่อนข้างพอใจครับถูกใจครับ